ลัคนาราศีมิถุนมีนาคมนี้ เจรจาพารวยมาก เทวีและเทพให้โชคใหญ่ฝันแม่น สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้นะครับ เป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ ไปผูกดวงมาก่อนลัคนาสถิตมิถุนนะครับ มาฟังกันได้เลยครับจะแม่นยำมากๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ เดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวเราย้ายถึง2ครั้งเลยนะครับ เพราะนั้นทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวฉับไวนะครับ จะเป็นผลดีกับเราอย่างแน่นอนครับ แล้วดาวราหูจะย้ายไปที่ 30 มีนาคมครับ ก็เลยยังไม่ได้ส่งผลในเดือนนี้ครับ แต่จะส่งผลในเดือนหน้า และที่สำคัญจะทำคลิปแยกมาตั้งหากนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับว่าจะส่งผลดีกับชาวมิถุนเราได้อย่างไรบ้างนะครับ และแน่นอนมาเริ่มที่ตัวเรากันเลยครับ ตัวเราก็คือดาวพุธนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับข่าวดีเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวพุธในวันที่ 2 มีนาคมถึง 18 มีนาคมครับครองตำแหน่งเป็นเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาและราชินี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ โอ้โหได้ตำแหน่งเทวีโชค อยู่กับดาวพฤหัสดาวแห่งความสุขความสำเร็จบุญกุศล อยู่ในภพสุภะอันนี้ดีหลายสถานครับ นี่แหละครับภพทางสำเร็จทำอะไรก็ดีเจรจาพารวยเจรจาพามีโชค มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะครับ ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน ประสบความสำเร็จอย่างมากมายครับโอ้โหอันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ แล้วทำอะไรต้องรีบทำนะครับ ต้องว่องไวนะ เพราะว่าครองเทวีโชคอยู่แค่ 18 วัน หลังวันที่ 18 ไปแล้วครับ ได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นปะในเรือนการงานเนี่ย มันจะต้องบู๊สู้ลุยมากขึ้นครับ แสดงว่าต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะเวลาทองครับ Golden Period เพราะฉะนั้น ขยันสู้ลุยทำให้เต็มที่ได้เลยครับ จะประสบความสำเร็จอย่างมากมายครับ นะและรวมถึงเรื่องการเงินด้วยครับ ก็พอเราเป็นเทวีไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองอ่ะเราก็จะได้เงินได้ทองทรัพย์สิน ได้โชคได้ลาภอยากได้อะไรก็มักจะได้ครับ ก็ทำไปเลยนะ จะเงินดีมากและที่สำคัญเงินมาจากอะไรมาจาก ตัวเราเพราะเราได้เทวีโชคมีโชคมีลาภก็ได้ หรือได้จากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งทำเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์ ใช้ปากใช้การเจรจาหรือมีเซ็นสัญญา อนุมัติอะไรอย่างเงี้ยผ่านทำไปเลยครับ จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมากขึ้นก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะจะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมีลู่ทางนะครับที่จะได้เงินเยอะแยะมากมายขอให้ตั้งใจลงมือทำบวกกับดาวการเงินเราเป็นดาวจันทร์เนี่ยเราต้อง service ต้องบริการต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องเอาใจนะต้อง take care นะไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งๆแล้วจะมานะถ้าเราทำตามนี้ได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็นดาวโชคลาภเลยเนี่ยคือดาวอังคารครับ ท่านลอยอยู่ในเรือนมรณะทั้งเดือนครับ แต่ดูดีๆนะครับมีดาวเกตครับเลข9ครับไปลอยอยู่ในเรือนโชคลาภทั้งเดือนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดวงเนี้ยยังมีโชคมีลาภได้อยู่นะครับ มาจากไหนนะครับก็มาจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เสี่ยงกับผู้หญิงเพราะตัวเราเป็นเทวีเห็นไหมเทวีให้โชคดาวโชคลาภดาวอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์ก็เป็นเทวีโชคเช่นเดียวกันนะหรือไหว้เทพที่เป็นผู้หญิงเยอะๆพระแม่อุมาเทวีพระนางสุพรรณกัลยาพระนางเจ้าจามเทวีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรท้าวสุรนารีเจ้าแม่กวนอิมอะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับ เนี่ยจะประสบความสำเร็จกับเราได้อย่างมากมายนะครับในเรื่องของโชคลาภคือดวงเนี่ยบอกเลยถ้าถูกก็ถูกเยอะเลยแหละเพราะดาวโชคลาภเป็นมหาอุดแต่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยแปลว่าต้องไปเสี่ยงโชคต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออกไปซื้อไกลๆนะครับหรือไปเล่นแนว underground ใต้ดินอะไรแบบนี้แล้วเล่นก็ต้องมีกลับมีซิกแซกสิครับ6336 3993อะไรแบบเนี้ย9009อย่างนี้นะครับนี่คือตัวอย่างการเล่นที่จะทำให้เราเนี่ย ถูก หรือซื้อตอนกลางคืนหรือเสี่ยงกับผู้หญิง อะไรอย่างนี้เป็นหลักนะครับนี่คือต้นเหตุที่จะได้โชคได้ลาภแต่ถ้าพื้นดวงใครดาวโชคลาภไม่เด่นอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ผมขอให้งดให้เลี่ยงให้เบาเบาได้เบาครับก็จะผ่านพ้นได้ดีแต่ถ้าพื้นดวงมีอยู่แล้วเดือนที่แล้วก็ถูกที่ผ่านมาก็ถูกบ่อยๆเนี่ยเดือนนี้ก็ยังถูกได้ต่อแต่จะได้จากโชคลาภหรือฝันแม่น ได้ความฝันตีเป็นเลขแล้วตรงแล้วถูกอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับและแนะนำไปทำบุญเสริมดวงไปมูเตลูเยอะๆครับจะเสริมเรื่องโชคลาภได้ด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องการงานครับ แน่นอนครับดาวการงานคือดาวพฤหัสบดีช่วงต้นเดือนครับ2-18ครับเรื่องงานจะโดดเด่นมากครับเพราะมีดาวพุธดาวตัวเราไปอยู่ในเรือนไปอยู่ร่วมกับดาวการงานเนี่ยโอ้โหจะมีงานคึกคักจะมีคนป้อนงานให้เรานะครับงานจะมีมุมที่จะทำและประสบความสำเร็จได้อย่างดีอย่างรวดเร็วแต่เราต้องเข้าไปเจรจาไปเป็นคนกลางเป็นนายหน้าไปติดต่อไปซื้อไปขายไปออนไลน์ไลฟ์สดทำไปเลยครับจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะช่วง 2-18 แต่พอหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมีดาวอาทิตย์เห็นไหมครับมารออยู่ในเรือนการงานด้วยแสดงว่าเราต้องไปติดต่อเจรจากับคนใหญ่คนโตมากขึ้นเพราะนั้นถ้ามีเหตุให้เราต้องไปคุยกับเจ้านายใหญ่ CEO ระดับบิ๊กต้องไปนะครับอย่ากลัวไปคุยนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ผลดีดาวอาทิตย์มาจากเดือนสหัชชะสหัชชะกรรมมะคืออะไรต้องเดินทางเจรจาติดต่อคืองานจะไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่กับที่ครับต้อง move ต้องไปครับก็ต้อง go ครับอะไรอย่างนี้นะ ทำไปเลยและหลังวันที่18เนี่ยดาวพุธอีกดวงหนึ่งก็มาจากภพพันธุด้วย พันธุกรรมะเห็นไหมงานเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินโอ้ทำไปเลยโอ้โหได้ยิ่งช่วงเขาเรียกอะไรครึ่งเดือนหลัง20ไปแล้วมีงานมอเตอร์โชว์ครับ ก็ลดไงครับเพราะนั้นใครอยู่มิถุนทำงานเกี่ยวกับการขายรถโอ้โหบอกเลยครับเกี่ยวกับรถอุปกรณ์ตกแต่งได้หมดนะจะโดดเด่นเป็นพิเศษจะมียอดจองจะขายดีมากๆครับเพราะมีงานมอเตอร์โชว์มาสนับสนุนอีกเพราะฉะนั้นใครฟังอยู่แล้วทำอยู่ด้วยนะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับจะร่วมแสดงความยินดีนะแล้วก็ต้องเดินทางไปเห็นไหมโอ้โหแล้วมีเกณฑ์นะดาว พุธเนี่ยเป็นปะเป็นนิดด้วยเนี่ยมันก็ต้องใส่ความหมายว่าไอ้ที่เราได้เนี่ย เขาอาจจะไปดูที่อื่นมาแล้วแต่ไม่ถูกใจมาคุยกันเราด้วยถูกใจซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นข่าวดีเป็นโชคดีไปนะครับเพราะฉะนั้นเรียกง่ายว่าจะได้งานคนอื่นมาเป็นงานของเราครับหรือ งานคนอื่นทำไม่ได้พอมาถึงเราเราจัดการทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นทำไปเลยครับเรื่องงานจะโดดเด่นมาก หรือใครมองดูว่าจะต้องขยับขยายกิจการจะไปเปิดที่ใหม่ทำได้เลยครับมีมุมจะประสบความสำเร็จยิ่งต้นเดือนยิ่งดีครับในเรื่องการงานจะโดดเด่นเรียกว่ามากถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะแต่แน่นอนครับเรายังมีดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอังคารอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายมากครับก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆกันบ้างอะไรอย่างนี้นะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ขอให้มุ่งมั่นลุยหรือบางครั้งต้องซุ่มทำเนี่ยดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าขยันขยันแบบลับๆขยันแบบไม่เปิดเผยขยันไม่เป็นเวลาเช่นไปขยันตอนกลางคืนก็ทำได้เช่นเดียวกันก็ทำไปเลยนะครับตรงนี้แล้วจะดีครับ นะและต่อมาครับเรื่องความรักกันบ้างความรักก็ดาวพฤหัสเห็นไหมก็ไปอยู่กับดาวพุธตัวเราโอ้โหช่วงนี้เรียกเข้ากันได้เป็นปรีเป็นคุยครับ อยู่ในภพสุภาด้วยเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเลยจะเจริญรุ่งเรืองนะครับมีปัญหาอะไรก็เล็กๆน้อยๆเคลียร์กันได้แหละ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วตัวเราเป็นเทวีโชคอะไปอยู่กับดาวพฤหัสด้วยมีมุมนะครับที่เขาจะเปย์เราได้เหมือนกันนะพระเทวี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองหรือเอื้อนเอ่ยเจรจานิดเดียวครับอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้นั่นอยากได้นี่คุยกับแฟนครับแฟนก็อยู่ในจังหวะที่ดีพอดีไงก็เลยซื้อให้เราได้อะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียก แฟนสายเปย์ครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์จะเจอความรักจากการทำงานนี่แหละครับคำเจรจาติดต่ออ้าวคุยกันถูกคอซะงั้นก็คบเรียนรู้ดูใจกันได้เลยนะครับเพราะดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้ร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วยกันครับโอ้โหความรักมาเรียก Lucky in Love Lucky in Game ครับ เพราะฉะนั้นก็ดูได้เลยนะครับจังหวะนี้ ดีใจด้วยนะครับ เรื่องครอบครัวครอบครัวก็ดาวพุธดาวพุธครองเทวีโชคเห็นไหม2 ถึง 18มีอะไรไปคุยไปเจรจาตกลงกับญาติพี่น้องครอบครัวนะครับจะเคลียร์กันได้ครับหรือบางคนก็จะได้บ้านได้รถใหม่ช่วงเวลานี้ด้วยแล้วไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาด้วยนะมีคนซื้อให้หรือดาวให้เราผ่อนมันก็ดีไงครับนะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีครับดาวครอบครัวได้ เทวีโชคครับนั้นลุยเลยหรือจะมีการเดินทางไปคุยหรือพาแฟนไปเจอครอบครัวเราอะไรพวกนี้ทำไปเลยนะครับให้รีบทำเลยนะครับก่อนที่18เพราะหลังที่18ไปแล้วดาวครอบครัวเป็นนิจเป็นปักเวลาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยมันจะมีเกณฑ์เรียกอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอางานมาทำที่บ้านเยอะขึ้นก็ต้องทำนะครับก็ลุยกันไปนะไม่ได้เป็นผลเสียเลยนะครับ แต่ส่วนเรื่องลูกเรื่องบริวารนี่ก็ต้องฝากนะครับว่าดวงเนี้ยเป็นจังหวะเดือนที่เราทำเองจะได้ผลดีกว่ายอมเหนื่อยดีกว่านะเพราะดาวบริวารเนี่ย คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เราเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือน มรณะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยได้ตั้งใจทำมาหากินเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่เราต้องทำเอง2ถ้ามีบริวารอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยลาพักร้อนติดโควิดเห็นไหมเราก็ต้องคอยดูแลติดตามหรือช่วงเนี้ยบริวารจะโกงเราหรือจะติ๊กกี้อะไรตุกติกกับเราเนี่ยเราก็ต้องมีระบบตรวจสอบให้ดีในเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆนะครับก็จะผ่านเดือนนี้ได้นะอย่าเพิ่งรับใครใหม่มาช่วงนี้ก็จะได้แต่คนไม่มีศักยภาพมาทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกอย่างเนี้ยก็ไม่ต้องทำนะครับ เราก็ทำเองไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องลูกก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย แต่หลังจากเขาป่วยเนี่ยเขาจะมีเทวีโชคจะมีสิ่งดีๆเข้ามาครับเพราะได้เทวีโชคด้วยเป็นดวงฟ้าหลังฝน นะหรือจะทะเลาะกับลูกอะไรกับลูกหรือห่างไกลกับลูกได้หมดเลยนะครับก็คอยดูแลติดตามโทรถามไถ่ไลน์เฟซมีเราก็เช็คได้นะครับก็จะผ่านเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับที่มองเห็นนะครับ เรามีดาวเจ้าเรือนอลิครับดาวอังคารนะครับ ไปลอยเป็นมรณะโอ้โหเดือนนี้นี่ศัตรูอุปสรรคภัยพานี่มรณะคือตายแพ้ภัยตัวเองหมดเลยนะครับเมื่อเรารู้เคล็ดลับดีขนาดนี้นะก็อยากจะให้เราเนี่ยตั้งใจทำงานให้เต็มที่เพราะอุปสรรคมันน้อยคนจะกลั่นแกล้งก็น้อยไปด้วยเพราะนั้นมันแทบจะไม่มีเลยเพราะมรณะคือไปตายอ่ะทำอะไรเราไม่ได้อ่ะเราก็ทำเลยสิครับแล้วเราเป็นเทวีโชคอีกอ่ะโอ้โหมันดีมากๆครับแล้วมีจังหวะแค่10 กว่าวันเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรีบทำเลยนะครับจะประสบความสำเร็จเงินทองจะมาคนจะรักเมตตาบุญธรรมจะเจริญรุ่งเรืองแหละครับแล้วก็ไหว้พระทำบุญเยอะๆมูเตลูเยอะๆนะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่ในเรือนลาภะแล้วเนี่ย ไปไหว้เลยครับไม่ว่าจะเป็นท่านพญานาค พระพิฆเนศนะครับเสด็จพ่อร.5อะไรแบบนี้นะโอ้โหรับประกันเลยเดี๋ยวจะฝันแม่นเห็นตัวเลขแล้วก็ไปเสี่ยงโชคก็รวยได้อีกแต่ตัวเลขที่จะให้ครับเป็นเลขมงคลนำโชคครับก็41509ครับขอทุกท่านโชคดีครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่ง แบบนี้ด้วยเลยนะครับจะได้เกิดการแจ้งเตือนไงอาจารย์เกตเทวาจะได้ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับแล้วใครกดติดตามกดกระดิ่งทันทีเลยนะครับ ก็จะขอผลบุญที่อาจารย์เกตเทวาได้ทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ยอวยพรให้ทุกท่านรวยมากๆมีโชคมีลาภสมหวังตลอดไปเลยครับกดได้เลย และแน่นอนครับใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับยินดีครับเพราะเป็นภาพดวงเราเองครับมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับให้สีอะไรไปนะครับแนะนำเลยนะครับ ไปใช้สีนี้กับข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่เลือกสีได้ครับและจะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้นครับ และรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงนะครับพอบอกว่าอยู่ลัคนาอะไรเนี่ยนะลัคนาสถิตราศีอะไรเนี่ยไปฟังลัคนานั้นตลอดชีวิตได้เลยครับจะแม่นยำมากครับและรู้ท่ารู้ฤกษ์ไปสู่ความมั่นคง และบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเนี่ยถือว่าเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงเราแบบนี้ลงไปด้วยเลยนะครับไปทำบุญนะครับและอธิษฐานขอพรครับจะประสบความสำเร็จ success สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปเป็นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือและได้รับอนุญาตแล้วนะครับดวงจะแข็งเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาครับ ดีขนาดนี้บูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับมี at sign ด้วยนะครับข้างหน้านะทักว่าสั่งภาพดวงแล้วก็บอกเลยครับชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดและโอนเงิน199 บาทมาได้ทันทีครับใครทำครบก่อนอาจารย์เกตเทวาทำให้ก่อนและจะส่งทางไลน์ได้ทันทีเลยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากตรวจดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวาเป็นการบุคคลยินดีครับพอดูดวงแม่นๆครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิด10ดวงของท่านบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะแม่นยำมากจะบอกได้ทุกอย่างจะมีคำตอบจะรู้ว่าช่วงเวลาไหนดีหรือจะแก้แบบไหนดีนะครับแนะนำได้หมดเลยนะครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เทวาต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา